ACE System Solution ตัวจริงโซลาร์เซลล์คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน พบกับ Honda WRV Compact Crossover ไซส์เล็กสุดจาก Honda หน้าตาสวยใส สไตล์วัยรุ่น ข้างในดีไซน์ก็เน้นใช้งานถึงแม้จะกักไปหน่อย พื้นที่ก็ถือว่าไม่แย่มากสำหรับรถยกสูงขนาดเล็ก หลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นขวัญใจมหาชน มีมนต์สะกดแบบ Honda Jazz ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 799,000 บาท และจบที่ 869,000 บาท จั่วราคามาแบบนี้ไปดูคลิปไหนไปอ่านคอลัมน์ไหนก็มีแต่คนวิจารณ์ว่าแพง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำตอบกันดีกว่าครับ ว่าทำไม Honda ที่ว่าแพง ถึงติดยอดขายอันดับต้นๆกันหลาย segment
แล้วก็มาลองเจ้า Honda WRV กันนะครับผม Impression การ Test Drive เนี่ยก็ขับกันมา ผมก็ขับมาจากกรุงเทพถึงชลบุรีก็เป็นทั้งคนนั่งและคนขับ ก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยตอนขามาเนี่ยที่ผมนั่งมาเนี่ย รู้สึกว่า รถคันนี้มีความ นั่งนั่งก็ไม่เหนื่อยนะ นั่งนั่งได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถคันเล็กที่ส่วนใหญ่รถคันเล็กแล้วเนี่ยแล้วช่วงล่างหลังเนี่ยเป็นคานบิดด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ฐานล้อสั้นๆ มันก็จะมีอาการดีดและไหนจะเป็นคานบิดอีกที่มันให้ตัวไม่ได้มากเท่าพวกปีกนก หรือว่าช่วงล่าง multi-link เนี่ยก็รู้สึกว่าในฐานะที่เป็นคนนั่งอ่ะถือว่านั่งสะดวกมากๆเลยนะ เรื่องความสบายแล้วก็ตำแหน่งการนั่งเนี่ยก็อยู่ค่อนข้างสูง นั่งมาขับมาวิ่งเร็วๆมาก็ ไม่เมื่อยตูด เอ้ยไม่เมื่อยก้น ไม่เมื่อยหลัง แล้วก็ไม่ได้มีอาการเมารถอะไรนะครับผม ส่วนตัวเป็นคนเมารถยากอยู่แล้ว เป็นคนเมาเรือแต่ไม่เมารถ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องอาการโคลงเคลงของคันนี้ช่วงล่างก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับการโดยสาร ก็ไม่น่าคนโดยสารเนี่ยคิดว่าคู่หน้าไม่น่าบ่นแต่ว่าคู่หลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผมคิดว่าน่าจะมีอาการดีดๆนิดนึง แต่ว่าในเชิงของรถ compact แบบนี้ผมไม่คิดว่าจะเป็นโจทย์ครอบครัวเป็นหลักเนาะอาจจะมีแบบเพื่อนๆหรือว่าแบบว่า คนรู้จักเข้ามานั่งเพื่อนร่วมงานเข้ามานั่งหรือว่าเพื่อนมหาลัยเข้ามานั่งตรงเนี้ย ผมคิดว่าไม่น่าบ่นอะไรถ้าเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ถ้าเป็นเริ่มเป็นคนแก่เนี่ยจะเริ่มบ่นแล้วแน่นอนครับผม ส่วนเรื่องเจ้าตัวเครื่อง 1.5 ตัวนี้ก็มีกำลัง 121 แรงม้า เป็นเครื่อง NA ก็เร่งค่อนข้างดี อัตราเร่งเนี่ยยังไม่ได้ถูกทดสอบ แต่ว่าเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย ถ้าวิ่งไฮเวย์เนี่ยผมว่าคุณวิ่งชน 20 โลลิตรได้ง่ายมากๆ แล้วมันก็ลากรถไปได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานประจำวัน เพราะว่าถ้าคุณจะเอา HRV เนี่ย ทุกรุ่น HRV เนี่ยไม่มี 1.8 แล้ว HRV เนี่ยจะมีแต่ตัว eHEV ซึ่งเป็นตัวไฮบริดของ Honda ซึ่งก็ใช้งานดีครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็คือมีความรู้สึกว่าเอ้ยราคาเนี่ยมันแพงไปแล้วแบบเฮ้ยเขารู้สึกว่าอาจจะแพงไปสัก3 4 5 หมื่นอะถ้าเกิดมันถูกกว่านี้3 4 5 หมื่นก็จะรู้สึกสบายใจในการจ่ายมากขึ้น อันนี้จ่ายแล้วรู้สึกอาจจะมีรู้สึกโดนเอาเปรียบ คือผมคิดว่าอย่างนี้ครับ คือ Honda เนี่ยในทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Civic City หรือว่ามาเป็นเจ้า WRV หรือว่ามาจะเป็น HRV อะไรอย่างเงี้ย Honda มันแอบขายแพงกว่าอย่าง Toyota อย่าง Mazda อยู่หน่อยๆนึงอยู่แล้วฮะ และอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเทียบรถจีนนะ ถ้าคุณว่าเทียบกันใน segment กับรถญี่ปุ่น Honda ยังแพงเนี่ย เทียบกับรถจีนเนี่ย คุณจะรู้สึกคันนี้เนี่ยไม่คุ้มอย่างแรงเลยครับ แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ฮะ คือ ผมคิดว่า ถึงแม้ว่า Honda จะโดนด่าว่าขี้กักขี้งก และก็ขายไม่ง้อลูกค้าเนี่ย แต่ Civic ก็อันดับ1 segment City ยอดขายก็สูง ผมก็เลยรู้สึกว่า 1 คือมันมาจากเรื่องความมั่นใจในตัวแบรนด์ ความมั่นใจในศูนย์บริการ ความมั่นใจในอะไหล่ที่ Honda จะ support หรือว่าเวลาเราขายต่อมือสองแล้วเนี่ย สินค้าที่แบรนด์แข็งเนี่ย มันจะมีตลาดมือสองรองรับตลอด ปล่อยง่าย ขายคล่อง ขายไม่ขาดทุนเยอะ อันนี้แหละ คือถึงแม้ว่าหน้างานมันจะดูแพงและดูกักมากเลย แต่ว่าพอใช้จนครบวงจรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันอาจจะถัวถัว กับรถที่มีราคาถูกนะวันแรกแต่แบรนด์ยังไม่แข็งเท่าแล้วกันนะครับผม ก็อันนี้แหละที่ผมคิดว่าเป็นข้อแข็งของ Honda ที่ปลุกปั้นแบรนด์มาดีนะครับผมก็เลยทำให้ซื้อง่ายขายคล่องไปหมดสำหรับเรื่อง handling นะครับผมก็ เอาจริงๆแล้วเมื่อกี้ก็ได้วิ่งแล้วแต่ว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้รถติดนะครับผมแต่จริงๆได้วิ่งแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ควบคุมง่ายแล้วก็มีพวงมาลัยที่ไว แต่ว่าพวงมาลัยไวอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่ามันคมนะแต่มันไวมันตอบสนองแล้วก็หน้าตัวรถก็ค่อนข้างตามถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่ยกสูงก็คือมันขับดีในแบบรถยกสูงแต่ว่าในเชิงของความขับดีเมื่อเทียบกับรถเก๋งหรืออะไรอย่างเงี้ยรถเก๋งยังได้เปรียบกับรถยกค่อนข้างเยอะนะครับผมเวลารถมันเตี้ยเนี่ยมันแนบพื้นดีมัน handle ดีแล้วก็แบบพวงมาลัยมันตอบสนองดีกว่าแต่ในฐานะ crossover หรือว่าเป็นแบบ compact SUV เนี่ยคือคันนี้เนี่ยก็ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าก็ค่อนข้าง handle ดีในระดับหนึ่งดีในระดับหนึ่ง ก็ผมไม่มีอะไรจะติมากแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขับข้างหน้าเนี่ยคือมันจะไม่สะเทือนเท่าข้างหลังอยู่แล้วเพราะว่ารถคานบิดเนี่ยข้างหลังมันจะชอบสะเทือนถ้าคุณอยู่คู่หน้าบ่อยๆแบบ 80% ใช้งานเฉพาะคู่หน้าอย่างเงี้ยผมคิดว่าคุณไม่น่ามีปัญหา เรื่อง เครื่องเรื่องเกียร์ก็อัตราเร่งใช้ได้121แรงม้าเกียร์ก็เป็นเกียร์ CVT ของ Honda ที่จริงๆอ่ะอาจจะตัวนี้ก็มีในตัว Top RS เนี่ยก็มีเจ้า Paddle Shifter มาด้วยแต่ว่าผมรู้สึกว่าในรถแบบเนี้ยก็เหยียบใช้ไปเลยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอผมเอาออกมา test ออกมารีวิวเป็นจริงเป็นจังอีกทีนึงซึ่งว่าก็อยากให้กด subscribe กันเอาไว้นะครับผม ก็ เอาจริงๆแล้วถ้าสรุปให้สั้นๆเนี่ยสำหรับการ test WRV วันนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณกำลังหาแบบหารถที่เป็นของใช้แล้วมีแบรนด์ค่อนข้างแข็งมีตลาดมือสองของ Honda เนี่ยที่มันคนรอเล่น Honda มันก็ไม่ได้น้อย ซื้อไปวันแรกอาจจะแพงแต่วันขายอาจจะง่ายหรือว่าขายได้ราคาดีกว่าแบรนด์ที่เป็นค่อนข้างออกแนวว่าแบรนด์ย่อยกว่าหรือแบรนด์ทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์หลักอย่างเงี้ยมันจะได้เปรียบพวกนี้มากเพราะเขาทำแบรนด์มาดีแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าการใช้งานก็ ผมว่า0 ถึง 100น่าจะมีประมาณ10 วิอ่ะไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดว่าคุณกำลังหา รถ compact crossover เอ้ยคันนี้ แบรนด์น่าเชื่อถืออะไหล่ดีเครื่องดีช่วงล่างไม่น่าเกลียด เรื่องราคาก็คุณก็ไปสร้างข้อสรุปให้ตัวเองดีกว่าครับว่าคุณจ่ายไหวหรือเปล่าแต่ก็นะมันก็อย่างว่าแหละว่าเราก็อยากได้ราคาถูกที่สุดที่มันคุ้มค่าเราแบรนด์เขาก็ต้องขายให้ได้กำไรมากที่สุดให้ แบรนด์เขาก็ต้องขายให้ได้กำไรมากที่สุดเพื่อที่กิจการเขาจะได้รุ่งเรืองมันก็เป็นอะไรที่ต้องยื้อกันไป
พักโฆษณากันสักครู่ สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แต่ยังลังเล กังวลว่าติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน หรือผู้รับเหมาทิ้งงาน มาคุยกับเอสิครับ ติดตั้งโดยมืออาชีพ คุยง่ายเหมือนเพื่อนสมัยมัธยม จบงานไวอย่างกับทีม F1 และที่สำคัญเอสไม่หนี ไม่หาย ไม่ทิ้งงานแน่นอนครับ เพียงบอกว่ามาจาก Carnest รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สำนักงาน หรือโรงงาน โทร 082-656-6945 add Line @acess และอ่านรายละเอียดต่อได้ในคำอธิบายคลิปด้านล่าง ACE System Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
แต่เบื้องต้นเนี่ยที่กล้าบอกวันนี้เลยนะครับว่าใช้คันนี้ไม่ค่อยถนัดเนี่ยก็คือเรื่องจุดตำแหน่งการนั่งครับผมคือการนั่งของคันนี้คือเอาจริงๆนะคือ ผมรู้สึกว่าตัวเบาะ ตรงรองน่องเนี่ยค่อนข้างสั้นผมสูง 178 นะครับผมคือถ้าเกิดว่าคนที่ตัว ไม่สูงเท่าผมเนี่ยก็น่าจะนั่งได้แหละแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ย support ของตัวน่องผมเนี่ย มันไม่เพียงพอเท่าไหร่ครับแล้วทีนี้เนี่ยเวลาเราขับรถคันนี้ใช่ไหมครับไอตัวพวงมาลัยตัวเนี้ย มันขึ้นลงได้แต่ว่ามันเข้าออกไม่ได้ทำให้ เวลาผมนั่งขับคันนี้แล้วประกอบกับว่าตัวคันเร่งกับแป้นเบรกเนี่ยมันค่อนข้างชันแล้วทีนี้เวลาเรากดเร่ง คันเร่งนานๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเร่งทางไกลนานๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอาการเกร็งข้อเท้า แต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูอีกทีก่อนครับว่าในรีวิวที่ใช้เป็นชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะทำให้เราเคยชินขึ้นได้ไหม แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องพึ่งพาระบบ sensing ซึ่งเขามีให้ทุกรุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็คืออาจจะแบบกด sensing ไปแล้วก็แบบนั่งพับเท้าหรืออะไรอย่างนี้ไปเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่า เรื่องจุดตำแหน่ง พอมันปรับพวงมาลัยไม่ได้แล้วเนี่ยมันทำให้หาท่า ในการขับขี่ให้ถนัดได้ยากขึ้นนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็ต้อง พูดตามตรงว่าอันนี้ต้อง ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะอยากขอ option ตรงนี้จากทาง Honda เพิ่มจริงๆนะครับผมเพราะว่าเนี่ยพออย่างนี้แล้วใช่ไหมถ้าผมจะยืดขาขับอย่างเงี้ยพวงมาลัยมันตามมาไม่ได้อย่างเงี้ยครับคือมันก็ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับการ จุดตำแหน่งการนั่งของคันนี้ แล้วก็มานั่งข้างหลังนะครับผมก็คร่าวๆเนี่ยก็ headroom เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ knee room ก็โอเคมากเลย แล้วก็สามารถ มีพื้นที่ให้สอดเท้าไปใต้เบาะด้านหน้าพอยืดได้นิดหน่อยครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเบาะเนี่ยนั่งดูแล้วข้างหลังก็มีความเอ็นเอียงไปข้างหลังที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็เรื่องที่พับแขนตรงนี้นะครับ ที่พับแขนตรงเนี้ยมันไม่มีที่วางแก้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าไอตัวที่พักเท้าแขนที่เท้าแขนตรงนี้เนี่ยจะมาเฉพาะตัวท็อป RS เท่านั้นนะครับผม มันมีช่องไฟ 12 โวลต์มาให้ด้านล่างก็ส่วนตัวรวมๆแล้วจริงๆแล้วสำหรับผมเองนะ ยืดหลังสุดเลยนะ อาจจะแบบว่ามีเกือบเฉียดตัวหลังคานิดหน่อย แต่โดยเรื่องพื้นที่โดยรวมเนี่ยโอเคมากๆเลยครับผม แล้วก็กระจกก็บานค่อนข้างใหญ่มองออกไปหางตาไม่ติดตัวเส้นหลังคานะครับ ก็ถือว่าเฮ้ยไม่แย่นะครับสำหรับคำว่า compact SUV
สรุปสำหรับการ Test Drive เจ้า Honda WRV เบื้องต้นผมว่าขับดีนะครับสำหรับ WRV เครื่อง feel แน่นขยันเร่ง พวงมาลัยตอบสนองดีครับ ช่วงล่างก็ถือว่าสบายสำหรับรถฐานล้อสั้น แต่ส่วนตัวผมยังหาท่าขับขี่ที่ถนัดไม่ได้เลยครับ และเอาจริงๆ เรื่องราคาเห็นผมพูดตั้งแง่ไว้อย่างนั้น ผมเองก็ยังรู้สึกว่ามันแพงเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ